10 สุดยอดหนังโจวซิงฉือตลอดกาล โจวซิงฉือมีผลงานการแสดงในหนังและซีรีส์รวมถึง 72 เรื่อง อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าเสียดายว่า หลังจากนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นผลงานการแสดงของอดีตราชาหนังตลกแห่งฮ่องกงคนนี้กันอีกแล้ว ทั้งนี้ในบรรดาผลงานมากมายของเจ้าตัวนั้น ก็มีทั้งผลงานที่น่าจดจำและผลงานที่แทบไม่เป็นที่พูดถึง และนี่คือ 10 หนังของเจ้าตัวที่ได้ชื่อว่ายอดเยี่ยมที่สุด และเป็นงานที่แทบจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงของผู้ชายที่ชื่อโจซิงฉือ อันดับ 10 คนตัดคนภาค 2 หนังแนวนักพนันตลกเขียนบทและกำกับโดยหวังจิงนำแสดงโดยลิวเตอร์หัว โจซิงฉือ และอู่มงตา ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาคต่อของคนตัดคน ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนตัดคนภาคเกาจิ้งตัดเองแต่อย่างใด โดยภาพยนตร์เรื่องนี้กล่าวถึงอาซิงเป็นผู้มีพลังพิเศษและเขาเองก็อยากไปสมัครเป็นนรศิษย์ของโคตรเซียนเกาจิ้งแต่ว่าไม่สามารถติดต่อได้จึงติดต่อไปยังลูกศิษย์ของโคตรเซียนทำให้พวกเขาต้องเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวของอาเต๋าและพวกเขาก็ได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือทำให้พวกเขาได้ชื่อเสียงคืนและอาซิงก็ได้เป็นศิษย์โคตรเซียนอย่างที่ต้องการ อันดับ 9 พยัคฆ์ไม่ร้ายคังคังฉิก หนังล้อเลียนภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ 007 เพชรคาดปืนทองคำได้ขโมยซากฟอสซิลหัวกะโหลกของไทแรนโนซอรัส ซึ่งเป็นสมบัติของชาติไป คังคังฉิก อดีตสายลับที่ถูกไล่ออกเพราะ IQ ต่ำ จนต้องหันไปขายหมูอยู่ที่ตลาดเชิญเจิ้นนับ10 ปี กลับถูกทางการเรียกตัวมาเพื่อทำคดีนี้ และถูกส่งไปฮ่องกง โดยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเพื่อไปตามฟอสซิลกลับคืนมา อันดับ 8 อุ้ยเสี่ยวป้อจอมยุทธเย้ยยุทธจักรหรือในปัจจุบันคืออุ้ยเสี่ยวป้อ เป็นภาพยนตร์ฮ่องกงกำลังภายในแนวตลกสร้างขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1992 กำกับโดยหวังจิง เป็นภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องอุ้ยเสี่ยวป้อของกิมยงนำแสดงโดยโจซิงฉือ หลินชิงเสีย เรื่องราวที่ว่าด้วยอุ้ยเสี่ยวป้อ ได้ช่วยชีวิตประมุขพรรคฟ้าดินไว้ได้ เฉินจิ้นหนาน จึงได้รับเขาเป็นศิษย์และกลายเป็นหัวหน้าพรรคฟ้าดิน จนถูกส่งตัวเข้าไปในวังหลวงเพื่อสังหารคังซีฮ่องเต้ แต่เหตุการณ์พลิกผันทำให้เขากลายเป็นสหายของคังซีฮ่องเต้ไปโดยไม่รู้ตัว อันดับ 7 คือเฉพาะชั้น 9 หนังชื่อแปลกๆที่ไม่มีคำว่าคนเล็กอยู่ในชื่อเรื่องเป็นหนังแนวฆาตกรรมตนร้ายมีเนื้อหาแปลกๆตัวละครแปลกๆและมีความเป็นหนังของโจซิงฉือน้อยมากๆ อันดับ 6 คนเล็กนักเรียนโต หนังตลกแอคชั่นว่าด้วยตำรวจหนุ่มที่แฝงตัวเข้าไปสืบคดีในโรงเรียน หนังสุดฮิตแห่งปี 1991 ที่กลายเป็นต้นแบบหลายๆด้านในหนังของโจซิงฉือ หนังมีทั้งบทตลกส่วนฉากแอคชั่นแนวหนังตำรวจจับผู้ร้ายก็ทำออกมาได้ไม่เลว อันดับ 5 คนเล็กกุ๊กเทวดา หนังตลกว่าด้วยเทพแห่งการทำอาหารเป็นหนังที่โจซิงฉือเริ่มจะสุกงอมทางความคิดหนังไม่ได้เน้นตลกแบบมุกต่อมุกแต่เน้นจังหวะจะโคนโดยเฉพาะถ้าดูในเวอร์ชั่นภาษาจีนก็จะยิ่งแสดงให้เห็นว่าหนังไม่ได้เน้นเอาฮากันอย่างเดียวแต่ยังเป็นงานที่เน้นจังหวะการยิงมิกุลที่กลายเป็นต้นแบบให้กับหนังหลายๆเรื่องในยุคหลังของโจซิงฉือ อันดับ 4 คนเล็กไม่เกรงใจนรก ถ้าโรเบิร์ตเดอเนโรมี King of Comedy เป็นงานที่ได้รับการยกย่องโจซิงฉือ ก็มี King of Comedy ในเวอร์ชั่นของตัวเองเหมือนกันหนังเกี่ยวกับยอดนักแสดงตกกระป๋องที่เข้าฉายในช่วงตรุษจีนกลายเป็นงานที่เซอร์ไพรส์คนดูในตอนนั้นแบบสุดๆ หนังมีทั้งความฮาแบบสุดๆ และยังมีเนื้อหาที่ซึ้งมากๆ กลายเป็นหนังโรแมนติกอันดับต้นๆของโจซิงฉือ อันดับ 3 นักเตะเสี่ยวลิมยี่ ใครจะไปคิดว่าหนังตลกเกี่ยวกับฟุตบอลที่ไม่ได้มีคำว่าคนเล็กอยู่ในชื่อเรื่องของโจซิงฉือจะออกมาสุดยอดแบบนี้ทั้งเนื้อหา มุกตลก เทคนิค และแน่นอนว่าเนื้อหานอกจากโจซิงฉือแล้วการแสดงของอูมงแต่ในเรื่องนี้ก็พูดได้ว่าระดับ masterpiece อันดับ 2 คนเล็กหมัดเทวดา แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงหนังสุดยอดของโจซิงฉือก็ต้องมีคนเล็กหมัดเทวดาอยู่ด้วยหนึ่งในหนังจีน ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลในเมืองไทย โจซิงฉือหยิบเอาหนังกังฟู และกำลังกายในยุครุ่งเรืองมายำใหญ่ จนกลายเป็นรสชาติใหม่ อันดับหนึ่งคงจะเป็นหนังเรื่องไหนไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่ไซอิ๋ว95 เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคน หนังไซอิ๋วไอเดียสุดบรรเจิดที่ทำเอาแฟนหนังของโจซิงฉือในปี 1995 งงกันทั้งเมือง เพราะหนังมีทั้งเรื่องราวของการย้อนเวลาและยังไม่ใช่ไซอิ๋วแบบที่เราคุ้นเคยกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ